สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่เพิ่งเล่นจบไปก็เป็นภาคต่อของ Arpeggio นะครับในทาง Minor นะครับผม วันนี้ผมก็ได้ใส่ โน้ต สเกลเยอะขึ้นไปนะครับเพื่อให้ความ นุ่มนวลลงนะครับเพราะครั้งที่แล้วผมรู้สึกมันแข็งมากเพราะผมเล่น Arpeggio เยอะนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็น exercise นะครับผมเป็น exercise อยากให้เพื่อนๆได้ยิน โน้ตเยอะๆนะแล้วที่ผมเล่นไปครั้งที่แล้วและครั้งนี้ก็คือผมใช้สเกลเดียวนะเพื่อไม่ให้ confuse นะไม่เอาโหมดมาร่วมไม่เอาแรมร่วมคือใน exercise ให้ได้ยินเลยว่าเล่นหนึ่งสเกลกับ Arpeggio เสียงเป็นยังไงเวลาเอามาบวกกันนะครับแต่จริงมันบวกได้มากกว่านั้นนะใส่ pentatonic ใส่โหมดนะครับใส่ blues scale อะไรเงี้ยสามารถรวมเข้าไปได้เยอะกว่านั้นนะครับแล้วจำเป็นไหมที่ต้องเล่นใน position เดียวแบบผมที่เล่นเป็นบล็อกอย่างเงี้ยมันจำเป็นนะถ้าเกิดคล่องแล้วก็ต่อนะครับอันนี้คือ exercise นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมนะ Arpeggio เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดใช้เยอะมันก็จะแข็งนะครับก็ใช้ เอามาผสมบางส่วนก็โอเคนะครับอย่างที่ผมบอกขึ้นและลงนะครับเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะโอเค คอร์ดแรกที่ผมเล่นวันนี้ก็คือ minor นะครับ minor เซเว่นนะครับ วันนี้มีบางอันก็ไม่ใช่ minor seven นะแต่เป็นคอร์ดที่ผมใช้ประจำนะครับในทาง minor และ minor seven นะโอเค อันนี้คอร์ดนี้ผมใช้ประจำอยู่แล้ว ก็เป็น position นี้ผมก็เล่น แล้วก็ในการเล่น Arpeggio นั้นจริงผมจะไม่เล่น big chord นะ แต่ว่าผมเห็นกีตาร์รุ่นใหม่เขาเล่นกันออก แม่ง sweep top เลยนะ top แต่หัวเลย เก่งมากนะครับผมก็ส่วนใหญ่ผมจะเล่นจะเล่นแบบ เล็กๆครับส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่ root ตรงนี้นะหรือว่าอาจจะเป็น triad ก็ได้นะมือกีตาร์หลายคนก็เล่น triad เยอะนะ อะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้นนะครับ ยกตัวอย่างครั้นี้ผมจะลองโซโล่ให้ดูเล็กๆนะแบบเล่นแบบ pure ๆไม่มี backing track ยกตัวอย่างเกิดเพลงขึ้นมาผม ผมอาจจะขึ้นมา อาจจะต่อด้วยสเกล ขึ้นมา Arpeggio สเกล ผมอาจจะเล่นสเกลอยู่นะครับ แต่ผมลง landing landing ที่ Arpeggio นะครับ โซโล่ไปโซโล่มาปุ๊บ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  จบที่ Arpeggio นะครับหรือว่าเริ่มที่ Arpeggio ก็ได้ เห็นไหมครับอะไรเงี้ย ก็เพราะนะครับ แล้วก็เล่นสเกลนะครับเพิ่มไหม แล้วก็ landing Arpeggio อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเล่น Arpeggio ตลอดเลยมันก็แข็งกันนะครับ มันก็แข็งหน่อยโอเคประมาณนั้นนะโอเคไป position ต่อไปเลยแล้วกันนะ ก็ position นี้ผมกดนี้ จริงๆแล้วคอร์ดนี้เป็น minor seven drop two นะครับ เออผมก็ไม่ตอนผมเรียนมันก็เขาเรียก drop two ผมก็เรียก drop two นะครับแต่ว่า ผมก็นำมาใช้ผมชอบผมชอบคือผมชอบผมก็นำมาใช้กับเพลงทั่วไปอะไรเงี้ยหมดเลยเหมือนกันเอามาใช้คือเป็น minor ของผมอีกคอร์ดหนึ่งแล้วกันใน position เนี้ยถ้าเกิดโน้ตไซส์สี่ผมจะเล่น minor แบบเนี้ยประจำเลยนะครับประมาณนี้โอเคนะครับ ไม่อธิบายแล้วทฤษฎีแล้วงงใหญ่นะครับต่อไปแล้วงงใหญ่โอเคต่อเลย position นี้ผมก็จะเล่น นะครับ อันนี้ผมก็จะโชว์เหมือนเดิมนะ ผมก็จะลองลงไป Arpeggio แล้วก็เล่นสเกลต่อนะครับ นะครับ Landing อาจจะ landing ที่ Arpeggio นี่ คราวนี้ผมลองไล่ไล่ descend นะ Arpeggio นะ แล้วก็ต่อด้วยสเกล ลง Arpeggio ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ exercise สั้นๆนะ โอเค ก็ลองฝึกนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถ้าคล่องแล้วมันจะมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ อันนี้อันต่อไปอันนี้ตลกครับ คนคนหลายคนอาจจะคิดว่าตลกนะ เฮ้ยไม่กดอะไรวะ root เลยก็ไม่มี root มีครับ E G ตัวนี้ครับ คือผมขี้เกียจกดยังไงอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีโน้ตอีกตัวอยู่ตรงนี้โอ้ขี้เกียจผมก็ผมก็เล่นเงี้ย หลายเพลงนะผมก็เล่นคอร์ด minor position เนี่ยผมก็เล่นตรงนี้แหละแค่นี้นะครับผม จริงๆก็น่าจะเป็นแค่ minor นะ ไม่ใช่ minor seven นะ โอเค ไม่ต้องลืมทฤษฎีไป เอาง่ายๆ ผมเล่นแบบนี้แล้วกัน ลองลองลองไปใช้นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขี้เขาเรียกมือกีตาร์ขี้เกียจนะรักไก่เอา <laughs> ก็ Arpeggio ที่ผมเล่นก็เป็น position เนี้ยชาวล็อกเล่นกันเยอะนะแต่ผมจำไม่ผิดนะ ผมเห็นแบบคน sweep เก่งๆนะไม่โอเคแต่ผมไม่โอเคนะ ผมไม่ค่อยเก่งนะพวกนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองลองลองนะครับ ลองลง Arpeggio แล้วก็เริ่ม Arpeggio แล้วคราวนี้ก็อ่าสเกลต่อนะครับโอเคอ่านะครับ ก็จะนุ่มนวลลงนะครับ ผสมอย่างที่เราบอกนะ เล่นสเกลเสร็จ เล่นต่อด้วยอ่า Arpeggio นะครับ หรือว่าเริ่มด้วย Arpeggio เห็นไหมครับ ผมเล่นไหมมันเวลามันเริ่มอ่ะมันผมจะบอกไงมันสวยดีครับสำหรับผมว่ามันสวยดีไปเริ่มแล้วเวลาลง Arpeggio ก็ไม่เสมอ ผมลืมบอกไปนะ มันไม่เสมอไปนะครับ ว่าจะต้องลงโน้ตในคอร์ดอะไรเงี้ยไม่เสมอไปนะหรือเริ่มโน้ตในคอร์ดไม่เสมอไป แต่เป็น guideline ดีกว่านะ เป็น guideline เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยจะต้องเล่นอย่างนี้ แต่ตอนผมเริ่มอ่ะเอางี้ดีกว่าผมว่ามัน work นะมัน work มัน work เป็นเป็นอ่าเป็นการเปิดทางในการโซโล่ที่ดีนะครับ โอเค ต่อเลยเฮ้ยถึงไหนแล้ววะเอาคอร์ดนี้ อันนี้เป็น position เนี้ยเป็น position ที่ผมชอบมากเลยนะมันแม่มันมันเหมาะมือเลยขนาดนะ <laughs> ผมชอบ sweep ใน position นี้มากนะ เล่นในหลายบทเพลงเลยนะ position เนี้ยผมชอบมากเลย ผมว่า sequence มันเหมาะในหลายๆเพลงนะ โอเค ก็ผมอาจจะลง Arpeggio นะครับ อันนี้ไปสเกลแล้ว ลง Arpeggio ต่อด้วยสเกลนะครับ ลงเลย Arpeggio position นี้แบบดีมากครับ แต่ position เนี้ยผมจะ sweep แต่สายห้าเลยนะ แต่บางทีก็มีอย่างนี้นะ สายแค่สามสายนะครับ โอเคเราต่อกันเลยเราจะนานนะครับ ครั้งนี้เราไปต่อกันที่ tapping นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมก็จะถนัดในทาง tapping ในทาง minor มากกว่านะ tapping sweep tapping เนี่ยในทาง minor แต่ก็ไม่ได้เก่งนะ เอาง่ายๆ พอพอรู้อะไรเงี้ย ไม่รู้เพราะอะไรทำไมเราไม่ sweep ในทาง major เยอะๆนะ sweep major แล้วก็ tapping major นะ หรือว่าอันอื่นทำไมเราทำทาง minor เยอะ ผมก็ไม่เข้าใจอาจจะเป็นบทเพลงที่เขาแต่งมาสมัยก่อนนะ เออ ผม ผมเพิ่งคิดคิดถูกคิดได้นะไอ้เหี้ยกู sweep major ไม่ได้ค่อยได้เลยนะแทบไม่ค่อยได้เลยนะ แล้วก็ tapping major ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เลย คือได้แค่ทาง minor เนี่ยพอได้นะครับ โอเค เราไปเข้าเลยนะครับ position แรกที่ผมเล่นนะ อันนี้นะ เออถอเลย อันที่ผมเล่นก็คืออันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ครั้งนี้ถ้าเกิดมันเยอะไปนะครับ ที่ผม tap นะ ผม tap อันนี้ผม tap เป็น สิบสาม สิบสาม สิบสอง นะครับ วิธีคิดของผมก็คืออ่าอ่าที่ผมคิดอันนี้คือผมเล่น G G minor นะครับ แต่ผม tap D minor pentatonic อะไรประมาณนี้ วิธีคิดผมประหลาด แต่จริงๆแล้วก็คือเอาอยู่ในอยู่ในสเกลก็โอเคเหมือนกันนะครับ แต่ครั้งนี้อ่าถ้าเกิดคนบางคนไม่ชอบ tap ขึ้นมาเงี้ยก็ tap สายเดียวก็ได้นะครับ แค่นี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ tap ไป tap มาได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ แค่นี้แหละครับก็เล่นนะ อ่าแต่ที่ผมเล่นในเพลงนะผมเล่นเป็น พอ pull off แล้วก็ bend ประมาณนี้นะครับ ไป position สองต่อเลยนะครับ ลองไปเล่นดูนะแล้วเผื่อ work นะ position สอง อ๋อ sorry position สองนี่ผม tap G เลยละกัน เอาตรงตัวเลยนะครับ เห็นไหมทาง minor มันเหมือนมัน support อะไรเรา tapping อะครับ ให้ sweep แล้วก็ tapping sweep tapping นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเอาจริงที่ผมคำตัวเองเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ค่อยถนัดก็เรียกอะไร แทบไม่ได้ฝึกเลยดีกว่านั่นไม่ได้ฝึกเลยพวกเนี้ย พอ skill ติดได้นะลองไปฝึกกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอันนี้ก็ได้แล้ว แล้วก็อันที่สามก็เป็นอันนี้ อ่ะ fuck กี skipping string ไปแล้ว นะครับ อันนี้นะ อันที่สี่เนี่ย โอ้โอเค อันนี้ง่าย ง่ายๆคือ ผมจะโชว์อีกเทคอีกอันหนึ่งเกิดสมมุติเราลงไป แล้วก็ bend นะครับ คือผมเล่นเลย G G G minor ตรงนี้นะ ก็อาจจะเป็น อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะ tap เป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็คือ tap เป็น อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผมก็ไม่ค่อยจะบอกไง expert สักเท่าไหร่นะทางนี้แต่ลองนำไปเล่นนะครับ exercise นะ tapping ผมจะลองทำอย่างนี้ oh, sorry <laughs> ทุลักทุเลนะจริงๆถ้าคนเก่งก็เล่นต่อได้เลยนะครับ นะครับผม โอเคก็พอสนุกสนานนะวันนี้นะในทาง minor นะครับ ฝึกให้คล่องนะครับ จะนำไปโซโล่ได้ดีนะครับ ผมพรุ่งนี้ผมถือว่าช่วยนะ แล้วในอนาคตนะ หลังจากผมอ่า <laughs> เขาเลือกอ่าจะบอกไงเขาเลือกเขาลาวดีกว่า ผมแชร์ Arpeggio ทั้งหมดเสร็จนะ เราก็จะมาแชร์ ผมจะมาแชร์เกี่ยวกับ การนำไปใช้ใน จะบอกไง cut cutting chain นะครับผมใน cutting chain คือสมมุติว่ามี chord progression นะโซโล่ไปเงี้ย เราใช้ Arpeggio ตรงนี้สักนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็กลับมาสเกลอะไรเงี้ยเราจะมาแชร์หลังจากแชร์ Arpeggio ครบทุกอันนะครับ วันนี้แอบนานนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ